ขอโฟกัสในการพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโรก่อน ดานี่ โอลโม่ครับมิดฟิลด์ตัวรุกจากสโมสรอาร์เบไลป์ซิกที่เขาครับกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติสเปนในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโรในครั้งนี้ เจ้าตัวนั้นได้ออกมากล่าวผ่านสื่อก่อนเกมที่ทีมชาติสเปนจะพบกับทีมชาติอังกฤษในนัดชิงของศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปว่าเขานั้นยังไม่สนใจในเรื่องการย้ายทีมและหวังจะพาสเปนไปให้ถึงฝันก่อนนั่นเองครับ ดานี่ โอลโม่ดาวเตะชาวสเปนวัย 26 ปีกำลังเป็นตัวจริงในศึกยูโรเพียงแค่ 2 จาก 6 เกมที่ทีมชาติสเปนลงสนามแต่ด้วยผลงานที่เข้าตาบวกกับเงื่อนไขในการฉีกสัญญาของเขาในซัมเมอร์นี้มันจึงไม่แปลกที่ทำให้อนาคตของเขานั้นยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามว่าหากจบทัวร์นาเมนต์นี้เขาจะยังอยู่กับไลป์ซิกหรือจะย้ายไปอยู่กับทีมใดในยุโรปเพราะส่วนใหญ่แล้วครับแข้งที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์ทีมชาติมักจะได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรปอยู่แล้วและณปัจจุบันครับเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของโอโม่นั้นมีมูลค่าอยู่ที่ราวๆ 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 50.5 ล้านปอนด์แต่ทว่าค่าฉีกสัญญาดังกล่าวครับมันจะหมดลงหลังจากจบศึกยูโรในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้มันจึงไม่แปลกครับที่โอกาสในการย้ายทีมของโอโม่นั้นจะเปิดกว้างและเมื่อเขาครับถูกถามถึงอนาคตว่าเขานั้นคิดถึงการย้ายไปสโมสรที่ใหญ่กว่านี้หรือไม่เจ้าตัวก็ได้ออกมาตอบว่าเอาไว้ว่ากันผมไม่อยากพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยเหมือนกันปล่อยให้มันเป็นเรื่องของคนที่ผมไว้ใจและผมโฟกัสแต่เพียงนัดชิงต่อมาครับนักข่าวก็ถามถึงเส้นทางของสเปนที่ผ่านมาอย่างอิตาลีเยอรมันและฝรั่งเศสจนก้าวมาถึงนัดชิงได้สำเร็จโอโมก็ได้กล่าวว่าไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายเลยแต่การคว้าแชมป์ในทัวร์นาเมนต์แบบนี้คุณก็ต้องเป็นที่สุดเราพบกับเส้นทางที่ยากลำบากแต่ก็ไม่มีข้อแก้ตัวหรอกแนวทางการเล่นที่เราใช้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเราจะเล่นด้วยไอเดียแบบเดิมต่อไปอังกฤษแสดงให้เห็นว่าพวกเขา comeback กลับมาได้พวกเขาไม่เคยยอมแพ้เราต้องมีสมาธิตลอดทั้งเกมและทุ่มเทให้เต็มที่ที่สุดไม่ว่าจะใน 90 นาทีหรือ 120 นาทีดานี่ โอลโม่กล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ